มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คนนับพันนั่งตากฝน วันที่ 26 กรกฎาคม 2564 มีรายงานว่าที่แหลมบาลีฮาย เมืองพัทยาใต้นะคะ ที่จังหวัดชลบุรี มีชาวบ้านนับพันรายค่ะนั่งกางร่ม เว้นระยะห่างตากฝนแบบไม่กลัวโรคนะคะ เพื่อที่จะรอรับบริจาคข้าวกล่องกับน้ำดื่ม ท่ามกลางสถานการณ์ของโควิดที่ยังคงวิกฤต และจังหวัดชลบุรีเองเป็นหนึ่งใน 13 จังหวัดสีแดงเข้มที่มีการล็อกดาวน์ ประชาชนทำมาหากินไม่ได้ค่ะ ไม่มีรายได้เข้ากระเป๋าเลยค่ะ ทางนี้นะคะเป็นภาพสะเทือนใจที่สุดก็คือ คนกว่า 1,000 คนมานั่งรอรับบริจาคกันแบบมีระเบียบเรียบร้อย ไม่มีการแซงคิวนะคะ เว้นระยะห่างทางสังคมตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุข และเมื่อได้ของบริจาคแล้วก็ยกมือไหว้ผู้ให้อย่างนอบน้อมซึ้งใจ โดยที่พัทยานะคะเป็นจังหวัดที่มีรายได้หลักจากการท่องเที่ยว เมื่อโควิด-19 เข้ามาทำให้รายได้ส่วนนี้หายไป และเมื่อมีมาตรการควบคุมโรคนะคะ เท่ากับว่าเป็นการซ้ำเติมคนในพื้นที่ไปอีกด้วยค่ะ สำหรับของบริจาคก็คือบริษัท Plantation International Thailand นะคะ ซึ่งหากินอยู่กับในประเทศไทยอย่างยาวนาน แต่ว่าทนสถานการณ์แบบนี้ไม่ไหว จึงได้ขอบริจาคช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก เพื่อที่จะเยียวยาความเดือดร้อนได้บ้างค่ะ ขณะเดียวกันบริษัทอื่นๆที่เป็นของคนไทยนะคะ ก็มาร่วมสมทบทุนกับบริษัทของ Plantation เช่นกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ